สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สามจุดสิบ กันนะ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อขั้วของพันธะ ขั้วของโมเลกุลเนาะ สภาพขั้วของโมเลกุล ซึ่งบอกแล้วว่ามันอ้างอิงกับเรื่องรูปร่างของโมเลกุลนะคะ ต้องได้รูปร่างโมเลกุลถึงจะได้สภาพขั้วโมเลกุลด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยนะ ตรงนี้นะคะ เขาให้ตัวอย่างมาว่า โอเค ถ้าเป็นน้ำให้น้ำมาเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่ารูปร่างคือปุ่มงอ เราก็มาวาดทิศทางขั้ว แล้วก็มาตอบว่าสภาพขั้วทีเนี้ย เวลาครูทำนะ ให้ครูแนะนำนะ ครูจะดูตัวนี้ แล้วครูก็จะมาวาดรูปร่างโมเลกุลก่อน เสร็จปุ๊บ พอวาดรูปร่างโมเลกุลปุ๊บ ก็จะได้มาว่าคือหน้าตาแบบไหน แล้วก็ค่อยตอบสภาพขั้ว สำหรับใครที่จะวาดก่อน แต่ถ้าใครที่จะยังไม่อยากวาด ใครที่จะวาดที่หลังอ่ะ อ่ะ มันไม่อยากวาดไม่ได้เนอะ มันต้องวาดอ่ะ ใครที่จะวาดที่หลังก็คือเช็คตรงนี้ว่าอะตอมกลางคือใคร มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกี่คู่ มีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกี่คู่ แล้วก็เอาไปเข้าสูตร เอ บี อี แล้วก็พิจารณาว่าจาก เอ บี อี นั้นน่ะ รูปร่างโมเลกุลเป็นยังไง แล้วค่อยมาวาดนะคะ แต่ครูขอวาดไปเลยเนาะ ตัวนี้นะคะ โอ เอฟ สอง นะ ออกซิเจน ไดซัน ไดฟลูออไรด์นะคะ มาดูกัน เขา เขาให้ออกซิเจนมากับฟลูออรีนมา ใครมี อี เอ็น สูงกว่า ฟลูออรีนนะ ฟลูออรีน อี เอ็น สูงสุดในตารางธาตุเนาะ ดังนั้นอะตอมกลางเนี่ยก็ต้องเป็นออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนมีอิเล็กตรอน มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนหกตัว ฟลูออรีนใช้ไปแล้วสอง ดังนั้นจะเหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยสองคู่ สี่ตัวก็คือสองคู่ ครูก็จะวาดเป็นแบบนี้เลย O นะคะ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่นั่นหมายความว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเนี่ยมีสองคู่ตรงนี้ แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่ตรงนี้นะคะ จริงๆตรงเนี้ยมันมาจากอันนี้นะมันมาจากเตตราฮีดรัลเนาะ แต่ว่าครูก็จะวาดแบบนี้ไปเลย ใครจะวาดอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเป็นจุดๆๆๆแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าครูขอแบบอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> เพื่อ เพื่อที่ เพื่อที่จะวงว่าอันนี้คือหนึ่งคู่ อันนี้คือสองคู่ เวลาเราพิจารณา เอ่อ แรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ย มันจะมองง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะคะ เพราะครูวาดมันไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่เนาะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือมุมงอ พอเป็นมุมงอปุ๊บ เรามาพิจารณาสภาพขั้วกันนะคะ สภาพขั้วระหว่างออกซิเจนกับฟลูออรีนนะคะ ฟลูออรีนมีค่า อี เอ็น สูงกว่า สภาพขั้วมันก็จะมาทิศนี้ มันก็จะมาทิศนี้ แสดงว่าสภาพขั้วของพันธะสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ในทิศนี้ ถามว่ามีขั้วไหม มีค่ะ มีขั้ว ครูควรใช้สีเดียวกันสิ อ่ะ มีขั้ว ต่อไป C B R N ใครจะอยู่กลางดี จะให้ใครอยู่กลางดี ไนโตรเจนก็ อี เอ็น สูงเนาะ โบรมีนก็ อี เอ็น ก็ก็พอควรนะ คาร์บอนเนี่ยกลางๆ หรือว่าถ้าพิจารณา อี เอ็น แล้วแบบไม่รู้ บางตัวไม่รู้ อี เอ็น อะไรเงี้ย นักเรียนก็ดูว่าใครพันธะเยอะสุด ใครต้องการแขนเยอะสุด คาร์บอนอยู่หมู่สี่เนาะ คาร์บอนก็ต้องการเยอะสุด โอเค ให้คาร์บอนอยู่ตรงกลาง คาร์บอนอยู่ตรงกลางปุ๊บ โบรมีนอยู่หมู่เจ็ดต้องการหนึ่งแขน ไนโตรเจนอยู่หมู่ห้าต้องการสามแขน โอเค ก็วาดไปหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ได้เป็นรูปร่างแบบเส้นตรง อ่า เส้นตรงเสร็จปุ๊บเราก็มาดูโบรมีนกับคาร์บอน โบรมีนกับคาร์บอน โบรมีนมีค่า อี เอ็น สูงกว่า อ่า ทิศมาทางนี้ ขั้วของพันธะนะคะ มาทางนี้ คาร์บอนกับไนโตรเจนค่ะ คาร์บอนกับไนโตรเจน ไนโตรเจนมี อี เอ็น สูงกว่าก็มาตรงนี้ พันธะเดี่ยว พันธะคู่ พันธะสาม เราไม่สนใจนะ เราสนใจแค่ว่าคาร์บอนกับไนโตรเจนแค่นั้นนะ ไม่ใช่ว่าแบบพันธะสามเราจะแรงกว่าไม่เกี่ยว เราพิจารณาที่ค่า อี เอ็น ทีเนี้ยบางคนบอกว่า อ้าว มันเป็นเส้นตรงแล้วแบบนี้ถือว่ามันหักล้างกันหมดไหม มันจะหักล้างกันหมดต่อเมื่อตัวที่อยู่ข้างๆอะค่ะ มันเป็นตัวเดียวกัน ความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนหรือค่า อี เอ็น มันเท่ากัน แต่ในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นคนละตัวกัน ดังนั้นเวลาหักล้างนักเรียนก็ต้องพิจารณาว่า อี เอ็น ของใครมากกว่า อี เอ็น ของคนไหนมากกว่านะคะ ตัวนั้น อิเล็ก เอาใหม่นะ อี เอ็น ของใครมากกว่า เอ่อ ขั้วพันธะ ขั้วของโมเลกุลก็จะไปในทิศทางนั้น ซึ่งระหว่างโบรมีนกับไนโตรเจนเนี่ย ตัวที่มีค่า อี เอ็น สูงกว่าคือไนโตรเจน นะคะ ขั้วของโมเลกุลก็จะมาทางนี้ นะคะ ก็จะเป็นโมเลกุลมีขั้ว ต่อไป ฟอสฟอรัสไตรไฮไดรด์นะคะ ฟอสฟอรัสอยู่หมู่ห้า บางตัวครูเขียน บางตัวไม่เขียน เดี๋ยวว่ากันนะ คือแล้วแต่ บางอันมันง่าย มันก็ไม่ได้ต้องเขียนเนาะ ฟอสฟอรัสอยู่หมู่ห้า แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่ มีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะสามตัว ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมเลยนักเรียนมาจากเตตราฮีดรัล มาจากทรงสีหน้า นี่ แล้วก็แบบฟืบอย่างนี้นะคะ โอเค แบบนี้ พอมันเป็นเตตราฮีดรัลที่แบบมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไปแทนหนึ่งคู่ มันจะเหลือแค่พีระมิดฐานสามเหลี่ยม นะคะ ซึ่งโอเค พันธะแต่ละตัวฟอสฟอรัสกับไฮโดรเจน ตัวฟอสฟอรัสมีอิเล็กเอ่อฟอสฟอรัสมีค่า อี เอ็น สูงกว่าเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกตัวก็จะชี้ไปทางฟอสฟอรัส เสร็จปุ๊บ ขั้วของโมเลกุลก็จะไปในทิศทางนี้นะคะ เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว สุดท้ายค่ะ ซี บี อาร์ สี่ คาร์บอนเตตราโบรไมด์นะคะ คาร์บอนมีอยู่สี่ คาร์บอนมีอิเล็กตรอน มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนสี่ โบรมีนใช้ไปสี่ ดังนั้นหมดนะคะ มันก็จะกระจายตัวไปในทิศทางนี้ โบรมีน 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 โอเค พอได้มาเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็ดูตัว พันธะในแต่ละตัว โบรมีนมีค่า อี เอ็น สูงกว่าคาร์บอน ก็กระจายไปกระจายไป อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว บอกก่อนว่าตรงนี้คือทรงสีหน้าเนาะ อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว แล้วตัวล้อมรอบที่ตัวล้อมรอบอ่ะก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นกรณีนี้จึงเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว คือถ้า อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแน่ๆตัวล้อมรอบเป็นตัวเดียวกันแน่ๆเนี่ยไม่มีขั้วแน่ๆโอเคป่ะแต่ถ้าอะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ก็เช็คอีกทีหนึ่งว่ามีขั้วหรือไม่มีขั้วส่วนใหญ่มันจะส่วนใหญ่มันจะมีขั้วแต่มันก็จะมีตัวยกเว้นที่ครูอธิบายไปในคลิปที่แล้ว นะคะข้อสองกำหนดให้ธาตุ X และ Y มีเลขอะตอมสามสิบสองกับห้าสิบเอ็ด ถ้า X กับ Y เนี่ยเกิดสารประกอบกับคลอรีนตามกฎออกเตตนะคะถามว่าจะมีสูตรโมเลกุลรูปร่างโมเลกุลแล้วก็สภาพขั้วจะเป็นยังไง เขาให้เลขอะตอมมาเราก็ต้องหาให้ได้ว่าตัวนั้นอะธาตุตัวนั้นอะอยู่หมู่อะไรเนาะสำหรับสามสิบสองนะคะเอามาจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะสามสิบสองคือ x ใช่ป่ะเอามาจัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะได้เป็น สอง แปด สิบแปด สี่หมายความว่ามันอยู่หมู่ สี่ เอ ในขณะที่ y y เป็นห้าสิบเอ็ดเอามาจัดเรียงอิเล็กตรอนก็ได้เป็นสอง แปด สิบแปด สิบแปด ห้า นะคะก็อยู่หมู่ ห้า เอ นั่นหมายความว่าถ้าเอาหมู่สี่กับหมู่ห้าไป ไปเกิดสารประกอบกับคลอรีนตามกฎออกเตตสำหรับตัวหมู่สี่เนี่ยคือ x เนี่ยมันก็จะได้ x เป็น x อยู่หมู่สี่แล้วเนาะต้องการอีกสี่ตัวต้องการคลอรีนอีกสี่ตัวเพื่อมันครบแปดก็จะเป็น เอ็กซ์ ซี แอล สี่ ส่วน y มันอยู่หมู่ห้าแล้วหมู่ห้าต้องการอีกสามตัวเพื่อให้ครบออกเตตก็จะเป็น เอ็กซ์ ซี แอล สาม ถูกไหมนะคะทีนี้ก็มาวาดกันอันตรงนี้ขอใช้สีน้ำเงินแล้วกัน เอ็กซ์ ซี แอล สาม ทีนี้ก็จะมาวาดกันทีละตัวเอาตัวไม่ใช่ x สี่ต้องเป็น y y C L สาม มาดู x ก่อน x นะคะเอ่อถ้าเป็น x C L สี่ ตรงเนี้ยมันคืออยู่หมู่สี่แล้วก็มีอิเล็กตรอน คู่ร่วมพันธะอีกสี่ตัวดังนั้นมันจะเป็นทรงสี่หน้า นะพอมันเป็นทรงสี่หน้าปุ๊บอะเราจะวาดหรือไม่วาดก็ได้เนาะถ้าวาดก็อ่ะวาดเป็นแบบนี้ มันไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วเพราะว่ามัน มันมีสี่แล้วมันก็เกิดสี่ดังนั้นมันครบออกเตตนะคะอันนี้ก็เขาถามอะไรบ้างสูตรโมเลกุลสูตรโมเลกุลก็คือ เอ็กซ์ ซี แอล สี่ รูปร่างโมเลกุลก็คือทรงสี่หน้า สภาพขั้วมีขั้วไหม สภาพขั้วอ่ะเอาไปทางคลอรีนไปทางคลอรีน มันก็หักล้างกันหมดถูกป่ะเพราะว่ามันไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วก็ตัวล้อมรอบเหมือนกันดังนั้นตรงนี้ก็คือไม่มีขั้ว แต่ถ้าเป็น Y C L สาม Y C L สาม Y เนี่ยคืออยู่หมู่ห้าดังนั้นต้องการอีกสามตัวเพื่อให้ครบออกเตต มันอยู่หมู่ห้าใช่ปะมันใช้ไปสามดังนั้นมันจะเหลือสองตัวนั่นก็คือหนึ่งคู่นะคะก็จะเป็นคลอรีนคลอรีนคลอรีนแล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่ ดังนั้น ชัดไหม ชัดมากนะใช่ป่ะเพราะว่า อี เอ็น ก็ไปทางคลอรีนทั้งหมด นี่คือนี่คือขั้วของโมเลกุลนะคะรูปร่างของมันรูปร่างของตัวนี้ของ X C L สาม นะคะก็จะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม พีระมิดฐานสามเหลี่ยมมีขั้วไหมมีขั้ว ชัดเจนมากนะสำหรับข้อนี้ โอเคไหมนะคะประมาณนี้นะคะก็ใครที่ยังไม่แม่นจริงๆเนี่ยอาจจะต้องไปทวนรูปร่างโมเลกุลนะเพราะว่าการพิจารณาขั้วเนี่ยไม่ยากแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่จะยากสำหรับเด็กๆที่ยังไม่แม่นเรื่องรูปร่างโมเลกุลก็คือ อืมไม่ไม่ไม่ได้รูปร่างโมเลกุลอะแล้วมันก็จะพิจารณาสภาพขั้วของโมเลกุลยาก นะคะโอเค ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แนะนำเพื่อนมาดูนะคะแล้วก็เอ่อมีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะคะอยากได้คลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามานะคะก็มีโอกาสเดี๋ยวจะจัดให้ตามที่เรา request มานะครูก็จะพยายามพยายามตอบคอมเมนต์พยายามอ่านนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย